ยุบสภา หมายถึงว่ายื่นเรื่องยุบสภาแต่ยังไม่ได้ยุบตอนนี้คำถามสำคัญคือ
ฮะ
ยุบได้หรือไม่ได้
ก็มีคนมองสองด้านสามด้านนะฮะอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยคนยกร่างแรกเลยของรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยก็บอกว่า ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเนี่ยยื่นยุบสภาไม่ได้ส่วนอาจารย์บวรเจตน์บอกว่าก็คนทำหน้าที่นายกปฏิบัติหน้าที่นายกก็สามารถยุบได้
อืม
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปฟ้องร้องกันนะฮะจะทำให้คุณภูมิธรรมนะฮะกับใครต่อใครเนี่ยที่ไปยื่นเรื่องร้องในประธานสภาเนี่ยโดนหางเลขไปด้วย
อืม อืม ค่ะ
นะฮะคือผมเห็นว่าอาจารย์บวรเจตน์ก็บอกว่าจะโดนหางเลขได้ไงฮะ
อืม
ถ้าลงพระประมาภิไธยโปรดเกล้ามายุบสภาเนี่ยนะทุกคนก็หลุดจากสภาพสสอยู่แล้วคุณจะไปร้องอะไรอ่ะเขาหลุดจากสสอยู่แล้วคือถ้าโปรดเกล้าลงมาก็ต้องหลุดจากสสกันอยู่แล้วนะฮะเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่เพราะนั้นร้องเรียนไปก็เท่านั้นแหละฮะแต่ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ยังไม่ได้โปรดเกล้าลงมาอันนี้แหละฮะก็จะงงๆกันหน่อยว่าจะทำยังไงต่อเพราะนั้นพี่หนูก็ใช้โอกาสนี้ระหว่างที่ยังไม่โปรดเกล้าเนี่ยพี่หนูชิงตั้งรัฐบาลไปก่อนเลยนะครับเพราะนั้นคุณก็ไปดูว่าเขาจะเล่นการเมืองกันอย่างไรหลังฉากจากนี้ไปก็คือต้องขบเหลี่ยมต้องวิ่งกันขาขวิดขาแตกแน่นอนครับ
ค่ะ